ไปพี่น้องมาซื้อทุกคนเื่อขายได้เอาหน้อยมาซื้อเครื่องให้อายไอตูนวันนชาวนุกซื้อสุดให้หลานสุดหนึ่งเดยพี่น้องอ่าซื้อคน อ้าน,นาอต,าอานตสาม้ขัวอ้นสามีขัวฮะอุตุสามีขัว,วนะม,มือตัวล้ว สองหมอเออโมฮิตโมม,มมี่โอ้ตัวสามไม่กล <c oughs> ัวจะคาเดียวกันมะราคาเดียวกันอ้นตัวตัวนั้นแซ่บกล่าตัวนั้นก็ได้หูป,ป่าก็ได้อืจังหวะ อสาไม,าม,ามา่กลัวจไม่กลัวอุ้มพักกระป๋องออแพ็คหนึ่งเด็กกมีเจ็บคอเดแนกหนึ่ง จะสร้างกระเป๋าเนี่นะน้อยน้อยนึ่นอคนกระเป๋าน้อยต้เห็ดได้นะเห็ดกระแต่มันยังเห็ดอดอกมาข่ากระป,ป๋น,นมให้น้ำพริกเนาะขนมโฮมสเย กัดซสือเสือสุดมันแล้วมันอยากได้เกิบไดยังเผ็ดมันอยากได้เกิมันสุดจะเสือยู่หันหันอมนเมีเกิบก็เลยซสือเสือเกิเลน้อยเกิเงด็กน้อยอื ขนมอะนมเพื่นพอนขนมนมนีขนมมันมีใช่ไหมขนานเลยขนา จับกูจะกข้ะะา,มมาวามเหมือนีนจับกูจะเข่าวดน้อยเ่มืนวดใหญ่ c ซนชื่อคืออะไรเดจ้าที่กขโดดดีสุดปุ้ยเมนโอ่เฉ่งอล่ลมเถอนอื

บอกัดต ok ังมาลพบเต็คันออสเรลียเงีะบลพบเตกดอกคะแนนสุดไอ่ะล่าเอแต่พี่น้องก็แลออกัน ก็่ไมมเบิกเกิบผลานต่อเลยจ้าโอนน้อยเพิ่งกำลังเลือกเก็บผลานเลยจ้าสี่ปีสี่ปีก็ตินเนาะสปีปีาได้ตนั้นเล้วตนย่าๆนาปีคนปีจ็ปีตอนนี้ัี่ปีนอเกิบข้าวก็พอดี ตบขามีสีพอดีตีนนี่อบอตบขาเห็นเธอบอกเขากับคนมี่น้องเ้ยคนหมักลิ้นเพืออ่อนลานลอ่ะต้องเอาสีอื่นสีดำม,มีบแบบนี้อย่าไปสุนเดียวนี่เกือบน่ะจเออเออออสีแดงเออบลอใหญ่พตัวไหนมีจะพี่เออ

ใช่หญิงโอ้หญิงนีมเดีหอเล่ามีหลายสีสีแดงสีฟ้าจะมีมีมันก็ดีแค่เดียวบอลลดัมีสายหัด เออตัวน yeah. mm. yeah. so ี้แหละคุณผ่าไรโบต้ายายซื้อมาแล้วมันมาชุกแล้วมันจับไทยได้แล้วมันจับติ๊กน้ำสีแดงสีแดงมค่ะขากับสุดกับซื้อได้เกือบแล้วพี่น้องสี่ปีนั้นใช้ได้เหมือนบ่ะบุน้อยเนาะ คนน้อยไหมหมอมาตัวมาเปลี่ยนมาอยู่ตะบัวลาฟาหูมีแบบนี้ก็ง่าอุ่นนะคุณมีอุ่นทุกคนละเดี๋จ้าพี่น้องอุ่นก็ได้ไข่เด้อให้อ้ายพี่น้องได้ไข่แท้เนึงแล้วก็ได้เนกี้เนกี้นึง บะหมี่เกินกระจำกินตะเผาก็แล้วเด็พี่น้องก็เลยซื้อไผ่ห้างกินมะเมื่อไงแต่ไปงัวน้ำตาลไปงัวน้ำตาลกับขนมขนมแล้วพี่น้องนั่งน้ำพริกได้โปรชกอตเมื่อจากขนมอันนี้แล้วก็ได้ขนมอันนี้เอามือให้ก่อนแล้วก็ไปเกิดนี้คู่นึงแล้วก็ไวไวแก๊สนึงพี่น้องปลากระป๋องแพ็คนึ่งปลากระป๋องแพ็คนึง จะเอเงินให้อไอ้โอนเงินหลายหลายแสนนึงอันนี้แจกน้องแล้วใจน้องนุ่งแล้วเหตุใสบายดีพี่น้องเมื่อบ้านพี่น้องเลยเมื่อนำเขาให้หละกการเอาเขาปลูกเมื่อเลยก็มันจักรลักเมื่อเก้าสิบลักษแล้วเก้าสิบลักเมื่อพัทลีนาไทยเมื่อยันธุระแรงๆรุภูเหละมาหอดกับโทบอกามห้อเที่ยงอยากไปก็เที่ยง ยังสร้างบนหนึ่งบสองไปแล้วคิดว่าจัดสถานที่หลดมันเป็นคุ้มเนี่ยแต่นั้นถึงมตกมันก็มแตกตัวเ็นไร้นมีพล้มนะผนล่มนี่พนลาเมื่อพัดพี่น้องได้พล่มน้อยเมา่อนลมสนุกซื้อแหละเก้าสิบพันอย่แล้วผนลอมเมี้อใช่แปงเอาเนี่แป้งเอามันเราไปเที่ยวไปเที่ยวมาแป้งเอาพี่น้องหลังหลัง แตกได้่อันซื้จะมีพอทางมันดีนกนคือนั่นแหละเมื่อเมืองเราหรถขับเมืองราหลล่างเมืองได้ขนทางมันกับบดีพี่น้องทางไปบปนามบ่ชิเมื่อทางหลังข้างหรอพี่น้องเด้อบ่หลัง้าบ่ชิมื่อทางหลังขางไดมันสบายเออชิมว่าทางพี่น้องปนานเซ็งบริสุทธิ์ไดมันในซานนก็จะหาออายด้วยพี่น้องใจขอบใจ แต่น้องสองแซลเลยนสองแซเลยน้อเลบ้านเลยมดแล้วให้เลยสุดแซลเลยเพราันบอกนะคะมีเงินเมื่อยอะเปลี่ยนปีตัวไทยเราเป็นมหนึ่งเ่งเงินหลกหน่อยมาสูบแงตื้อมาสูบนี่หนึ่งดเลยแหละายเมื่อวันนี้ตายอารีตีใ้มาได้คนแรกลูกมาสุดหนาวเลยเห็นแล้วเข่าแล้วน้ามูลละเนี่ยมาบอบอแม่แม่กินมะนาวก็ได้รือพผกินทำ ไปมีเงินแล้วคนสิแย่กี่เฟอแม่จีตมาตะใช้เมจีตนะห่อให้เลยใบดีพี่น้าน้ำหอมบัวกระบักซารีอเมีนให็นปูเป้เอาาเห็นปูเป้ใายปวดพี่น้องเขาตุนกับซืเมื่อแล้วแล้วจะเอาเข่าได้เป็นโบทูสครับพันธมิตรหลอกเมื่อหลอกเมื่อลดท้ายกาโบเรมี่พี่ช่างเลยพี่น้องผมมีห้าวแปดอัเติร์น หายเอาอีกเลยน้ำนตูนพ่อแม่มาส่งเพื่อนอ่นอกฝนเสืเมื่อหาูกหามีย,ยพอแห้งนาะร้านนั้นดีใจแล้วเมื่อไปนางาผ็ดขนมเด็ขนม,ขนมเกิบก็ได้่บาเกิที่นีบไ้่บข่บร่เป็นตังเงืนบุที่ทท นี่ก็มาขอบคุณหน้าปิ้นเด้อยถือว่าฝากเสื้อไม้พ่อแอรฝากน้ำซองอ้อนน้อยนี่แหละขอบใจน้ำขโมกขอบใจน้ำหน้าปิ้นละลายงามเลยงามท<ห>ี่น้องหมักหลายพ่อแอรมักหลาย <c oughs> ในบ้าน <c oughs> บม่มีผู้ใดมีพี่น้องมีแต่พ่อแอร์นู่นหได้มักสีดำสีดำพเขาหมักน้าปิ้นนี่น้ำใจขโมกขอบใจละลาย <c oughs> ชื่อได้ขายมานให้ร่ำให้รวย น้ลรำไม่รวกก็เก่ามีสุขภาพเข้มแ็งสวยวันสวยคืนแล้วพี่ปิ่นคนสวยติดเลยติดเลยรถท้ายสิมเมอแล้รพี่น้องอ้ายเมื่อแล,อ <c oughs> อแล้วพนสิเมื่อแล้วนม่จีกับคอยทางซ้ายชาวนุญก,ก็คอยทางหายเล้จพี่น้องเลย เมื <ness> like ่อแล้วบัดเลยเมื่อใหเป็นเมื่อแต่เศร้าแต่เสียว้วยที่นอกเลยอนงน่เอวบัด้เหนงวยนะตื่นแล้วปุเป้หายแล้วที่นอกพอเอขึ้นไปเอาแล้วรับ ใชยไอท้องอลล่อว่ตืนมกอสายพวนตื่นมากล้ว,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 วก็ไห่นางงามสลาตุ่น้อยเต้าเต้าวะ เมื่อเราเดินทางปลอดภัยบัดนี้ตื่นมาแล้วก็ให้พุเป้ใจปวดนี่กระเดย,ยพี่นอกเเมืม่อไรเปพอสิหบหปามีคนมานำพี่นอกเมื่อแล้วเมื่อแล้วพี่นอกเลยกันพะล้มมานะ ฝั่ม,มันเพศเลพี่น้องผลแป้งม่วาน,นี่แหละพี่น้องก็คือเห็นนอนในกีบนาทามอ่ะเพื่อนยังวะ่ะแป้งลมเ่งผลอ่ะแป้งได้ไปเอาเมือน้ำแล้วมันเนี่ม,มีอันลูกป,ป้าเมือน้ำพี่น้องลูกปลาซักเมือน้ำเมื่อแต่เม,มียบ่พัวไปเม,มื่อบ่บมาคอนนี่กับซิดแล,ล้ไปก่อนเลยจ้ะพี่นอ้องฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำค,คอมเมนต์นะจ้ะพี่นอ้องลาไปก่อนสบายดี ได้ไหมหนุกบ๊ายบาย